มาครั้งต่อไปนะครับ กดไลค์ให้ผมด้วยครับไม่งั้นบูปินไม่ออกนะเนี่ย มาแล้วครับเอ้ยสองอันเฮ้ยเกินไปเกินไปโอ้โห โคตร แล้วครับก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม EXRAZER และนี่ก็คือเกม Free Fire นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มอ่าลูกซอง EVO นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูใน Lucky กันเลยครับ นี่เลยนี่นี่นะครับนะ ลูกซอง EVO ที่ผมอยากได้ก็จะเป็นอ่านี่ครับไอ้สีทองนี่แหละครับผม <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าก็คือมันบวก damage สองแล้วก็บวกระยะนะครับนะ น่าจะเอาไปสู้กับลูกซองควงได้นะครับอ่า อ่ะ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าสีเทาไปไหนนะครับก็คือ <laughs> ผมแลกไปก่อนหน้านั้นแล้วครับเพราะว่า ติดใจครับเพราะว่า ใช้ดีมากครับลูกซอง EVO นะครับนะแล้วผมก็ อยากได้สีทองนี้มาอีกนะครับนะ <laughs> ตอนนี้เพชรเรามีอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับนะ เรามาดูความเค็มที่จะเกิดขึ้นกันครับนะ มา เรามาสุ่มกันนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่า ก่อนที่เราจะสุ่มนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม <laughs> แล้วก็ลูกแก้วผมมีอยู่ห้าอันแล้วนะครับนะ เราเราจะสุ่มสุ่มอ่าสุ่มเอาบูปินอีกสองอันนะครับนะ บอกเลยว่าตู้นี้นะเกลือมากครับผมไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่านะ ถ้าไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นอ่า <laughs> ลูกซองสีเทานั้นให้ดูนะครับ <laughs> อ่าลูกซองสีเทานั้นผมก็ได้จากกิจกรรม ที่เราไปซื้อตั๋ว อี โว ใน Black Friday นะครับนะจากคลิปที่แล้วนะครับนะ ซื้อมาแล้วแล้วผมเอามาสุ่มอ่าผมสุ่มได้บูปินหนึ่งอัน แล้วผมมีลูกแก้วอยู่เจ็ดอันนะครับผมก็เลยแลกได้สีเทานะ มาอย่ารอช้าเลยครับ กดไปเลยครับ ห้าครั้งนะครั้งที่หนึ่งปุ๊บปุ๊บ บูปิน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 อือหือโคตรจะเกลืออือหืออือหือ เกินไป ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย มาครั้งต่อไปนะครับ กดไลค์ให้ผมด้วยครับไม่งั้นบูปินไม่ออกนะเนี่ย มาแล้วครับเอ้ยสองอันเฮ้ยเกินไปเกินไปโอ้โห โคตรคุ้ม เฮ้ย ไม่ธรรมดานะครับอือหือ ดวงผมมานะครับ <laughs> โอ้โห ดวงผมมานะครับมาอย่ารอช้าเราไปแลกกันเลยนะอือหือ กดแล้วนะครับ แลกแล้วอือหือ อู้สุดยอดมากเลยครับโอ้โหอย่างเท่เลยครับดูครับ อ๋อเกินไป เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันในเกมเลยครับผม ไปเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้าเกมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นโหมดจัดอันดับ สี่ วี สี่ นะครับ เราก็จะซื้อปืน เอ็ม ห้าร้อย ไปก่อนนะครับ เพราะเรายังไม่มีตังค์ซื้ออ่ะ ลูกซองยาวของเรานะครับนะ มาเลยครับ มาเริ่มกันเลย มาดูนะครับว่าผมจะชนะหรือเปล่านะ
เบอร์เบอร์สี่ใช่ไหม
มาครับวิ่งไปแล้วครับ ถือ เอ็ม ห้าร้อย เช็คดูนะฮะ ข้างหน้าสองตัว เอาเฮ้ย ตัวมันวาร์ปครับ ตัวมันวาร์ป <laughs> อ่ะ เข้าไปยิงไปปุ๊บปุ๊บ ไม่โดนนะฮะ ยิงไม่โดนไม่โดน เมื่อกี้โชว์ยิงว่าวไปทีหนึ่งไงครับ <laughs> ถ้ายิงโดนเดี๋ยวมันล้ม ไม่โดนครับ <laughs> ดึงว่าวดึงว่าว โทษทีนะฮะ โทษทีนะ ยิงไม่โดนนะฮะ ยิงว่าวครับ เพื่อนเก็บไปหนึ่งศพ เอาทีมมันนี่หว่าไม่ใช่เพื่อน <laughs> เราจะมาทางด้านข้างของมันนะ เฮ้ย ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ปึ๊บ นัดเดียวจอด เป็นไงล่ะ ไม่อยากจะโม้ ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลย ปึ๊บ อืม เข้าสี่สิบห้าเอง ไปบวกครับ ปึ๊บ ยิง ยิงไม่โดน <laughs> โอ้โห หมดแต่รีโหลด แพ้เลยครับผม มาต่อกันตาที่สองนะฮะ ตอนนี้ผมก็ซื้ออ่า Desert Eagle ไปนะครับ เราจะเอาไปดึงหัวนะ แล้วผมเก็บตังค์สี่ร้อยไว้นะครับ ไม่อ่าจะไม่ซื้อเกาะนะครับ เพราะเราจะเอาไว้ ซื้อปืนลูกซองนะครับ <laughs> ถ้าเราซื้ออ่า ชุดเกาะไปเราก็จะไม่ได้ลูกซองนะ เอาเพื่อนล้ม อื้อหือ น่าจะโดนหัวนะครับ นะ เรียบร้อยเพื่อนเดสมอลเล่ไปแล้ว โชว์ดึงว่าวไปทีหนึ่ง วิ่งไปครับ เพื่อนโดนนะ ตอนนี้เพื่อนโดน เฮ้ย หนึ่งตัว ดึง อ้าว เออ เรียบร้อย ตัวตัวหลัง ตัวหลังล้ม <laughs> ตัวที่วิ่งมาไม่ล้มนะเมื่อกี้นะ ด้านข้างนะฮะ โอ้โห ลูกซอง ลูกซอง เรียบร้อยนะครับ ชุบเพื่อนก่อน เอาเฮ้ย ชุบไม่ทัน ชุบไม่ทัน โทษทีเพื่อน sorry sorry ซ้ำครับ ซ้ำ ซ้ำ เอา score kill ไปก่อนนะครับ ปั๊มยาไปทีหนึ่ง เอาเฮ้ย อือหือ โดนตุ๋ยตูด เกินไป โถ แพ้มันเรียบร้อยแล้ว เกมที่สามครับผมนะ ตอนนี้เราก็ซื้อลูกซอง อีโว มาแล้วนะครับนะ เป็นไงล่ะ อย่างเท่นะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้ยิงหรือเปล่านะครับ อาจจะมาถือโชว์เล่นๆไปนะครับ <laughs> เราไม่เน้นยิงนะ <laughs> เน้นโชว์ เน้น เน้นพายโชว์ไง เน้นเอา เน้นสะพายปืนไว้ข้างหลังโชว์นะครับ นะ ตามเพื่อนไปก่อนนะครับ ปึ๊บ อ้าวเฮ้ย ยังไม่ได้ยิงเลยครับ เพื่อนก็รีบเกิน มาครับตาที่สี่นะครับนะ ตอนนี้ได้อ่ะ ลูกซองยาวมาด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่ลูกซองยาวดิ ซองควงครับ พูดผิดขอโทษด้วยครับ ฮะ ก็คือเพื่อนมันทิ้งเราก็เลยเก็บมานะครับ อ่ะ เป็นไง เอามาถือคู่กัน แม่ เราไม่ได้ใช้ลูกซองยาวเรายิงไงครับ ไม่ใช่ ไม่ ไม่ได้ใช้ลูกซองอีโวยิง เราก็เลยโชว์ยิง โชว์ยิงเล่นไปสามนัดหน้า นี่ ยิง ยิงเล่นอีกทีนึง เข้ามานะครับ ยังไม่เห็นตัวมันเลยนะ ตอนนี้เพื่อนก็เก็บไปแล้วนะครับ มองหาอีกตัวนะครับ มายิงเล่นครับ ยิงเรียก ยิงเรียก <laughs> เฮ้ย ข้างล่าง ข้างล่าง โอ้โห ระยะไม่ได้นะครับ เอาจริงๆนะ ระยะไม่ได้มันสู้อ่ะ ลูกซอง ซองควงไม่ได้นะ โอ้โห มัวแต่พูด <laughs> ลืมวิ่งไปยิง อ้าว หาย หายไปไหนวะ เฮ้ย หาย อ้าว เพื่อนเก็บไปแล้ว เพื่อนเก็บหรือมันตายเองวะ น่าจะเพื่อนเก็บนะครับ มาครับ ตาที่ห้านะ นะ ตอนนี้ก็ยังเป็นลูกซองคู่อยู่เหมือนเดิมนะครับ นะ เช็คครับ เช็คก่อน เช็คมุม เช็คมุม เอา เอ้ย มันวิ่งมา มันวิ่งมา ทางซ้าย หยิบลูกซอง ปึ๊บ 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 อัดหัว อ้าว มันล้มไปแล้วนะ <laughs> เพื่อนได้ยิงนะครับ เราไม่ได้ยิงเลย ไม่เป็นไร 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 เก็บของก่อน เดี๋ยว อ้าว ตรงนี้เพื่อนโดนนะครับ วิ่งไปช่วยนะ วิ่งไปช่วย มันอยู่หลังไอ้วอลนะครับ อยู่อยาก ดูจากการที่เพื่อนโยนระเบิดแล้ว กระโดด ปุ๊บ ไม่มี นะ มันใช้ไอ้วอลอ้อมนะครับ อ่า มันวางขึ้นมาแบบนี้มันกลัวโดนระเบิดใช่ไหม แต่มันจะเป็นมุมให้เราปาระเบิดได้ง่ายๆครับ นะ จัดไปครับ สองลูก สามลูกนะฮะ อ่ะ น็อกแล้วเป็นไงครับ แตก เอาเฮ้ย โอ้โห โดนระเบิดตัวเอง <laughs> แม่ผมก็นึกว่ามันระเบิดหมดแล้ว โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ปั๊มยาก่อน หมอก็บีบครับ อ้าว เพื่อนล้ม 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 ช่วยเพื่อนนะครับ วิ่งไปข้างบน ปั๊มยาก่อน อ้าว ชนะอีกแล้ว ตาที่หกนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ปืน อี โว มาทั้งสองกระบอกนะครับ นะ มี เอ เค แดง นะ ที่แต่ก่อนก็ฮิตนะครับ นะ แล้วก็ลูกซอง อี โว นะ ปัจจุบันนะครับ มา มา เฮ้ย โอ้โห เข้าหัวไปเลยครับ เป็นไงครับ สเต็ปลากหัว นะ ไปดูคลิปสอนตั้งการลากหัวนะครับ นะ ตัวที่สองเรียบร้อยนะครับ เข้าหัวเป็นไงล่ะครับ นะ ไม่ได้ใช้โปรแกรมช่วยเล่นนะครับ นะ เป็นไงครับอ่าชนะแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเกมเลยครับไปกันเลยเดี๋ยวโชว์ตั้งไอวอลก่อนครับตั้งตั้งไอวอลปุ๊บแล้ววิ่ง ตั้งตั้งไอวอล ปุ๊บวิ่งอ่า เจอกันเกมที่สองครับ มาครับอีกเกมครับนะ ปืนพก เอ็ม ห้าร้อย เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ฮ่าเพราะยังไม่มีตังค์ซื้อไง นะยังไม่มีตังค์ซื้อลูกซอง อีโว นะครับ มาครับหยิบปืนนะฮะ ตาแรกก็กลัวจะล้มเหมือนอ่าเกมที่แล้วนะ <laughs> ยังไม่เห็นตัวมันเลย อยู่ไหนเอ่ย ออกมาให้ยิงซะดีๆโอ้โหเพื่อนล้มไปสองครับ ผมเจอมันแล้ว อยู่ทางนี้ นั่นไงเห็นมาแล้ว ลากยิงลากยิง อือหือเข้านิดเดียวเฮ้ย ยิง โอ้โหมา reload เลยตอนนี้วะ ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยเรียบร้อยอืมยิงไม่โดน เกินไปแล้ว เอ้ยมันเข้ามาข้างหลังหลบหลบหลบ ข้างๆนะครับยิงข้างๆอือหือปืนนี้ไม่ได้ดั่งใจแล้วครับมันจะ reload ช่วงที่เรากำลังยิงเพลินๆนะครับโอ้โห down เลยครับผม เพื่อน อยู่ไหนครับ เรียบร้อยครับแพ้ครับ มาครับ Desert Eagle นะฮะ <laughs> เหมือนตายที่แล้วทุกอย่างเลยครับแพ้ <laughs> ไม่น่าพูดว่าแพ้เลยโอ้โหเพื่อนก็ down ไวจัด เดี๋ยวเราจะตามพี่เสื้อแดงไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ยิงหรือเปล่าอ่ะข้างล่างนะ แต่เหมือนระยะเราจะยิงไม่ได้นะครับ เราจะไม่ยิงนะเราจะตามพี่เสื้อแดงไปก่อนนะครับ เอ้ยเสียงปืนข้างบน อ่านั่นไงตรง mark เพื่อน mark ให้แล้วเพื่อน mark ตำแหน่ง วิ่งไปเลยครับ อุ้ยลูกซอง โอ้โหเข้าหัวครับผม เป็นไงครับนะอยากรู้วิธียิงหัวก็ไปดูกับอ่าไปดูคลิปที่ผมสอนนะครับ ฮ่าเราก็ได้ลูกซองอีโวมาแล้วนะครับนะ โอ้โหเล่นซะหมดตูดเลยครับผมตังศูนย์บาทนะ ผมกลัวว่าจะได้มาโชว์เหมือนตาที่แล้วนะครับไม่ได้ยิง <laughs> ได้เล่นปืนอื่นนะ ไม่เป็นไรนะ อ่ามาถือโชว์ก็ก็โอเคครับก็ คุ้มตังค์แล้วมั้ง <laughs> นะ หยิบปืนนะเฮ้ย โอ้โห เพื่อนดาว อยู่บนบ้านมีหรือเปล่า โอ้โห ชนะนะครับผม ตอนนี้เราไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ถือปืนเล่นโง่ๆ <laughs> เนี่ย ตอนนี้เราก็มีซองควงมานะครับ มาประดับคู่กับซอง อีโว นะ <laughs> เหมือนตาที่แล้วทุกอย่างเลยครับผม มาเราอยู่ที่แมปแมมมอสนะ เอ้ยไม่ใช่แมปแมมมอส เมืองแมมมอสนะ เราจะมาดักยิงคนที่ตรงแคมป์นี้นะครับนะ วิธีขึ้นก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับนะ ขึ้นง่ายมากนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นจุดซุ่มยิงที่ดีเลยนะ ตอนนี้เพื่อนก็เก็บไปหนึ่งศพแล้วนะครับ พี่เสื้อแดงตรงนั้น อ่ะ เหมือนเพื่อนจะโดนข้างล่างนะ เพื่อนโดนข้างล่าง เอ้ย ยิงครับ เรียบร้อยหนึ่งตัว โอ้โห เรียบร้อยครับ เป็นไงครับนะฮะ ตอนนี้เราแชมป์นะครับ มาครับ ปืนจากตู้ อีโว ทั้งคู่เลยนะครับ <laughs> ไปครับ ขึ้นไป ไปหาที่ซุ่มยิงนะ ย่อก่อน ถือลูกซอง อีโว โชว์นะ โชว์เพื่อนไปนะครับ ไม่ได้อวดรวยอะไรนะครับ <laughs> ก็คือสุ่มแล้วมันดวงดีจริงๆนะ <laughs> ไม่ได้อวดรวยนะครับผม บอกไว้ก่อน มีก็เติมครับ ไม่มีก็ไม่เติมนะ สำหรับคนที่พอเติมได้ก็เติมครับนะ ถ้าเติมไม่ได้ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรมากครับ อ่า เราได้ยิงแล้วนะ นี่ เอ้ย ข้างหลัง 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 ย่อ ย่อย่อ โอ้โห น็อกเลยครับ อือหือ เพื่อน มาช่วยหน่อย เรียบร้อยครับ ตายแล้ว <laughs> มา เราจะมาดูเพื่อนเล่นนะครับ พี่หัวขาววิ่งไปนะ โอ้โหเว้ย อย่างคม เอาเฮ้ย ชนะแล้ว แหม เยี่ยมซะเหลือเกิน สำหรับปืนลูกซอง อีโว อันนี้นะครับนะ นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูกัน <laughs> นะ ผมก็ให้อ่า ให้แปดเต็มสิบนะครับ เพราะว่า เอาจริงนะ damage มันก็แรงจริงแหละ แต่ระยะมันยังไม่ได้นะ ก็ เออ มันปืนชาร์จมันก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ นะ นะ ถือว่าใช้ได้เลยครับ นะ โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือคลิปไหนก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ นะ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้
But that's alright. Hush.